คนโบราณที่อยู่ในป่าในนิทานนี้นะคะ มีลักษณะคือสูงใหญ่โตเกินมนุษย์ทุกวันใหญ่โตกว่ามนุษย์มาก คนเห็นสำคัญว่ายักษ์ตกใจเหมือนยักษ์ตัวใหญ่เหมือนยักษ์แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าต่อมาว่ามีพระสามองค์ไปเที่ยวธุดงค์ พบคนโตใหญ่ไปเจอคนป่าคนนี้ค่ะ ในป่าเห็นเข้าวิ่งหนี สององค์พ้นไป องค์หนึ่งสะดุดไม้หกล้มเหยียดยาวไปสามพอเห็นคนป่าตัวใหญ่มากก็วิ่งหนีสองพระสององค์อ่ะวิ่งวิ่งพ้นวิ่งพ้นแต่องค์หนึ่งอ่ะวิ่งแล้วไปสะดุดไม้แล้วก็ล้มลง ความกลัวตัวสั่นหน้าซีดตาขาว ดิ้นเสือกมือเท้าอ่อนเพลียเสียใจ หนีไม่พ้น สำคัญว่ายักษ์จักจับตัวไปลุกขึ้นไม่ได้เพราะความหวาดกลัวตกใจไม่มีเรี่ยวแรงหน้าซีดหมดเลย วิ่งหนีก็ไม่ได้ลุกขึ้นก็ไม่ได้เพราะความหวาดกลัว ทีนี้คนป่าคนนั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็บอกว่าคนโตเห็นเข้าค่อยเดินเบาๆ น่ารักมากเลย น่าจะน่าจะเจอคนบ่อยแล้วก็คนกลัวคนวิ่งหนีบ่อย ถึงแล้วยิ้มหัว ถามว่าบัดเจ้าทำไมถึงกลัว ข้าไม่จับตัว ใช่ยักษ์ใช่มาร น่ารักมากเลย